เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พันเอกชวลิต จันทวงศ์ ช่วยราชการกองกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ให้การต้อนรับ นายนิพนธ์ บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในโอกาสเป็นประธานในพิธี ตรวจความพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยแบบบูรณาการ การระดมทรัพยากร เพื่อการปฏิบัติงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยมี นายสุเทพ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายทแกล้ว นุศรีวอ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต หก ขอนแก่น หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่น ส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต หก ขอนแก่น กรมทหารราบที่ แปด กองพันทหารม้าที่ หก กรมทหารม้าที่ หก และภาคีเครือข่าย ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิบเก้า องค์กร ได้ร่วมฝึกซ้อมขั้นตอนการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยธรรมชาติ โดยสมมุติเหตุการณ์เกิดอุทกภัย และเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องประสานงานและเข้าช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงที เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งคน เครื่องมือ ยานพาหนะ ระบบการติดต่อสื่อสาร แผนปฏิบัติ และแผนเผชิญเหตุ เตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ สี่ จังหวัด คือ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งจะเป็นการลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่ประสบภัยให้น้อยที่สุด ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน